ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะ วันนี้ก็มาพบกับจานนายคนเดิมนะครับ วันนี้ก็เพื่อนๆในกลุ่ม request มานะครับว่ามาเล่น Ganesha Fortune ให้ดูหน่อยนะครับ มาซื้อ Ganesha Fortune ให้ดูหน่อย วันนี้ก็ค่อนข้างพกทุนมาหนานิดนึงนะเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะรอดหรือเราจะร่วงนะครับคลิปที่แล้วแปะไม่ง่วงก็ร่วงได้นะครับนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าเราจะร่วงหรือเปล่านะเพื่อนนะ อ่าโอเคก็เริ่มไปเลยที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็มาเล่นตามในอ่า Lucky Time ในกลุ่มนะครับนะก็ใครสามารถใครสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถคลิกลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์ได้กันเข้ามาเลยนะครับนะรอบแรกเป็นไงเพื่อน สวยเพื่อน Q มาดอกนี้พันแปดสิบนะครับ คูณหกครับนะเป็น สองพันสามร้อยสี่สิบ K มาหรือเปล่า K มาดอกนี้สวยเพื่อน โอ้โหมาถึงก็โอเคเลยนะบอกแล้วว่า Lucky Time มันของจริงนะเพื่อนนะไปไปกันต่อสิบมาดอกนี้เพื่อนสวยมาก J มาหรือเปล่าไม่มาเพื่อน เอาวัวมาดอกนี้กับ Q เพื่อน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า สวยเพื่อน คูณสามไปครับสวย เอาเพื่อนมาหน่อยเพื่อน มาหน่อยเพื่อนน่าจะโดนมาหน่อยเพื่อน เอารอบแรกก็ขาดทุนไปประมาณ สองพัน นะครับเพื่อนๆนะ อืมเดี๋ยวซื้อต่อไปเลยไป ขอปรับไปที่ bet สี่ bet หนึ่งร้อยแล้วกันเพื่อนนะ จะปรับ bet ก็ยังไม่เอานะครับเพื่อนนะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Lucky Time มันจะของจริงหรือเปล่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะเพื่อนนะนะเพื่อนรักเอา Q มาดอกนี้ว่าไงต่อเปลี่ยนเป็นโอ้ยไม่ combo เลยไม่มีอะไร combo มาต่อเนื่องเลยเพื่อน เอาดอกนี้เป็นไง ไม่มีอะไรต่อเนื่อง Q มาดอกนี้ หืมมันเงียบแปลกๆเพื่อนจะรอดไหมเนี่ย J มาดอกนี้สวยเพื่อน โอ้โห ไม่น่ารอดเพื่อน J มาดอกนี้เพื่อนสิบมาดอกนี้สวยเพื่อนเปลี่ยนเป็น A มาดอกนี้เพื่อน คูณสองมา ไม่มีอะไรเข้ามานะเพื่อนนะ อืม โดนอีกแล้วเพื่อน โดนอีกแล้วเพื่อนรักรอบนี้ขาดทุนไปห้าพันนะเพื่อนนะเอาจัดไปเลยเพื่อน เราจะดูซิว่ามันจะเกลือได้ขนาดไหนนะเพื่อนนะ เอาทุนมาหมื่นห้านะ ไม้นี้ไม้สุดท้ายละ J มาดอกนี้เพื่อน combo มาหน่อยดิ combo มาหน่อยดิเพื่อนโอ้โหดอกนี้สวยอยู่ อืมอุ๊บ Q กับสิบมาดอกนี้เปลี่ยนเป็นขนมอะไรไม่รู้คูณมาคูณมาสวยเพื่อนคูณสิบสองครับแล้วสามพันสี่ร้อยยี่สิบสวยเพื่อน ไหลมาเพื่อน ไหลมาเพื่อน อย่างเงี้ยเพื่อนสิบมาสวยเพื่อน J มาต่อเนื่องมาเพื่อน คูณสองคูณสี่เข้าไปเพื่อนสวยดอกนี้ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเพื่อน J มากับขนม สวยเพื่อนโอ้โหไม่มีอะไร combo นะแต่ได้อยู่เจ็ดห้าพันนะห้าพันเจ็ดร้อยนะเพื่อนนะกับอีกสองรอบเพื่อนสิบมาดอกนี้ J มาดอกนี้ Q แถวสองมา โอ้ไม่เข้านะ ไม่เป็นไรเพื่อนโอ้โหรอบนี้ยังพอได้อยู่เพื่อนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าสิบบาท เอาซ้ำไปอีกรอบหนึ่งเพื่อนซ้ำไปอีกรอบหนึ่ง อืมขอสวยๆงามๆสักรอบดิ สิบมาสวยเพื่อนถ้าถือว่ามันไหลเข้าดีอยู่นะเพื่อนนะ สวยเพื่อน เออสิบมาสวยเพื่อนไม่มี combo เลยอีกสี่รอบเพื่อน เอาแตกใน แตกในไปดิครับได้มาอีกแปด free spin เพื่อน ฮึบสวยเพื่อนแววมาดีเพื่อน J มาไม่โหยมึง J เต็มกราฟไป Q สิบมาดอกนี้เพื่อนสวยมีอะไรต่อเนื่อง K มาต่อเพื่อนกับคูณสองกับสิบเพื่อนคูณสี่เข้าไปแล้วสิบสองดอกนี้สวยงามมีอะไรต่อเนื่องหรือเปล่าไม่มีนะเพื่อนนะแต่ได้อยู่นะเพื่อนนะ โอ้โห อึ๊บ บัวมาดอกนี้ยังไงต่อ อืมอีกห้ารอบนะเพื่อนนะยังตามทุนอยู่เลยนะครับ Q มาเพื่อนมาหน่อย มาหน่อย J มา สิบมา โอ้โหมันไม่ combo เลยเพื่อนนะ J มาดอกนี้เพื่อน สิบมาดอกนี้เพื่อน คูณโอ้ยเต็มกราฟหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเพื่อนไหลหรือเปล่าไม่มี อือหือกลับมาได้กำไรห้าพันนะเพื่อนนะ กลับมาได้กำไรห้าพันนะคลิปนี้นะ ก็ น่าจะพอกันแล้วนะเพื่อนนะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับหรือว่าอยากเล่นตามก็สามารถคลิกลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ